โดดดึงดึง พี่เอาเรียกพี่เขา <laughs> เอาไปโดดดึงดึงเอาลูกบอลมาฝากคุณแม่ก่อน โดดดึงดึง ไปเบื่อยังไปตรงอื่นไหมไปตรงอื่นกัน ไปกันไหมไปอื่น ค่อยๆลงนะค่อยๆ โดดเบาๆนะคะ อันนี้อะไรผ่านด่านอู้มีบอลอีกแล้ว โอ้ตรงนี้มีบอล มีบอลเหมือนกันใช่ไหม โอ้เรามีบอลมีบอลมีบอล กดปุ่ม กดปุ่มอะไรเอ่ยไหนไหนคุณแม่ไหนแม่ดูหน่อยค่ะว้าว <laughs> เอาบอลไปใส่เอาบอลไปใส่เขาบอกว่าให้กดปุ่มนำลูกบอลไปใส่ช่องข้างล่าง